สวัสดีครับสวัสดีนะฮะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะ เป็นวันหยุดพักผ่อนโดยตรงเลยนะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน ขอโทษนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะเป็นวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ นะฮะ ก็เดินเข้ามาชมในสวนเหมือนเดิมนะครับ ก็มีหลายๆคนนะฮะบอกมาว่า ผมพูดเสียงดังเกินไปนะ เหตุผลที่เสียงมันเบานะ ผมไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ บางครั้งอะบางคลิปอะผมก็ไม่ได้ใส่ไมค์นะฮะ แต่บางคลิปก็ใส่ไมค์นะครับ แต่มันก็เป็นบางช่วงที่แบบตอนที่ไม่ได้ใส่ไมค์อะ มันแบบยื่น กล้องออกไปไกลนะฮะ มันก็เลยไม่ได้ยินเสียง ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองนะฮะ แต่คลิปนี้นะฮะก็คือ ใส่ไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไมค์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใส่ทุกคลิปเลยนะฮะ โอ้โห ทุกคน ดูชบาชมพูเนี่ย ดูชบาชมพูนะฮะ บานแบบสะพรั่งเลยนะครับ เนี่ยล้อแดดเลยนะ ดูเขาบานพร้อมกันแล้วแบบเขาสวยมากเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยพอเขาบานพร้อมกันแล้วก็แบบเขาสวย นะครับ เนี่ยผมก็เพิ่งสังเกตว่าเวลาเขาหุบเนี่ยเขาจะม้วนเป็นแบบนี้นะครับไป เนี่ยเวลาเขาหุบเนี่ย เขาจะม้วนกลีบเขาเข้าไปนะครับ เป็นเกลียวทำให้มันเป็นเกลียวนะครับ เนี่ย นี่ดอกบานนะฮะพอเขาหุบแล้วเขาก็จะบานไปแบบนี้นะฮะ นี่ดอกตูมนะฮะ นี่คือชบาชมพูนะครับ หวานสวยชมพูหวานเลยนะครับ ทุกคน เนี่ยชมพูหวานเลย นะฮะ นี่ แล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นต้นซิลเวอร์นะฮะ ต้นซิลเวอร์ก็คืออยู่ เหมาะสำหรับ สวนที่เป็นแบบโซน แนวอังกฤษยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ส่วนมาด้านเนี้ย นะฮะก็เป็น โซนของ เลม่อนนะครับโซนของเลม่อน ทุกคนเนี่ย แล้วตรงนี้นะครับก็คือเป็นยูเรกานะครับ เหมือนมันจะมีลูกหล่นนะทุกคน เดี๋ยวผมเดิน ไอ้ แมวมันไล่กันนะฮะแมวมันไอ้นี่ แมวมันเป็นสัตว์ แมวพี่สาวไม่รู้เรื่อง นี่นะครับก็จะมีกิ่งตอนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีกิ่งตอนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ด้านโน้นนะฮะก็เยอะนะครับ เป็นเลม่อนยูเรก้าเนี่ยแบบเขาจะดกมากเลยนะทุกคน เขาจะดกอะดกแบบ ต้นหนึ่งอะประมาณแบบ 200 ลูก 300 ลูกอะเห็นจะได้นะครับ เนี่ย วันนี้ในสวนนะก็มีตัดแก่งกิ่งไม้อะไรที่มันระเกะระกะออกไปนะทุกคน ที่กิ่งมันระเกะระกะออกไปนะฮะ อะไรที่มันยื่นออกมาที่มันไม่ใช่ที่ใช่ทางนะฮะ ก็ตัดออกไปนะสวนมันก็ต้องแบบ มีการดูแลรายละเอียดดูแลอะไรต่างๆนานานะฮะ มันก็จะได้แบบ สบายหูสบายตานะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของข้างหน้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ช่อมาลีนะครับที่มันเลื้อยขึ้นนะครับ ที่มันเลื้อยขึ้นแล้วก็พวกตรงนี้ ก็คือจะเป็นสนทีทีนะครับที่เขาไปทำเป็นสปา น้ำมันนวดตัวหรือว่าพวกแชมพูอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แชมพูทีทีออยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นรอแค่เวลาแบบ ให้เขาเจริญเติบโตนะครับ โอ้ยนี่ไงเหลืองชัชวาลออกดอกแล้วทุกคน เหลืองชัชวาลนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เหลืองชัชวาลออกดอกแล้ว นี่ นะฮะ สงสัยเขาเริ่มแบบ จะเริ่มออกดอกแล้วมั้งเป็นช่วง ไอ้นี่ของเขาแล้วนะครับเป็นช่วงฤดูของเขาแล้วนะฮะ นี่คือเหลืองชัชวาลนะครับ และนี่ก็คือเป็นใน โซนข้างหน้านะครับโซนข้างหน้าซึ่งแบบ มีการวางเอาพวกเลม่อนเอาอะไรมาวางไว้อีกโซนหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็เกรวิเลียอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า ชื่อสายพันธุ์อะไรนะฮะ เป็นเกรวิเลียอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับทุกคนเหลืองชัชวาลเริ่มออกดอกแล้วนะฮะเนี่ย ใช่ไหม นี่เป็นเหลืองชัชวาลเนี่ย เริ่มออกดอกออกอะไรแล้วนะฮะ นี่คือเป็นในโซนข้างหน้านะทุกคน ก็คือ ดูลีกวนยูเธอก็แบบไม่สนใจใครนะฮะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับนี่ ลีกวนยู ขนุน นะฮะดูเขาแบบ ไหลลงมา เขาแบบเลื้อยลงมานะฮะ แบบเขาชอบฝนชอบแดดอ่ะ สุดยอดเลย เจริญเติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะครับ ริวกวนยูเนี่ยนะฮะ อันนี้ใครทำอะไรนะครับ ด้านข้างหน้าก็คือจะเป็นสามแยกนะทุกคน เป็นสามแยกเนี่ย ด้านหน้าตรงเนี้ยจะเป็นสามแยกเป็นถนนนะครับ ด้านนี้ก็คือจะเป็นถนนเลยนะครับ เนี่ย ก็คือข้ามสะพานไปก็คือเป็นตลาดบ้านท่อนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะฮะ ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ พอนี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้มาดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ มาดูพันไม้ใบหญ้า หรือว่ามาดูสวนของเราด้วยกันนะครับ นี่ธรรมชาติเขาสรรสร้างจริงๆเลยนะ ดูข้างหลังเขานะ เป็นตะปุ่มตะป่ำ ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ ธรรมชาติสรรสร้างเขาจริงๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ